อ่ายินดีต้อนรับสู่ PK Town กันนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาแนะนำผู้เล่นใหม่เนาะว่าโอเคเข้ามาแล้วอย่างแรกนะคะ เราแต่งตัวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ สามารถที่จะเดินไปที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้ได้เนาะไปกด E คุยกับเขานะครับ ก็จะมีให้เลือกอ่าแต่งตัวใหม่นะคะ เราก็ไปแต่งตัวใหม่ อันนี้ก็คือแต่งได้เรื่อยๆเนาะ ถ้าเกิดแต่งตัวผิดอะไรยังไงก็มาแต่งตรงนี้ได้ตลอดนะจ๊ะ ส่วนอันต่อมาก็คือรับของเด็กใหม่ใช่ไหม เขาบอกว่าต้องไปเก็บถุงเงินมาให้ลุงนะคะ แต่สังเกตว่าบาเรียเนี่ยจะเป็นสีชมพูอยู่เนาะ แล้วพอเราเก็บเงินมาส่งลุงก็คือลุงคนข้างหน้าเนี่ยค่ะ คุณคุณไหมคะ ลุงคนข้างหน้านะคะ แล้วก็เก็บไปส่งให้ลุงนะคะ เสร็จปุ๊บแล้วเราก็จะได้อ่า ไอเทมเริ่มต้นนะคะ เป็นพวกรถอะไรอย่างงี้เนาะ อุปกรณ์ทำงานใดๆบาบาบา แล้วเราก็จะเห็นว่าบาเรียมันหายไปแล้วนะครับ หลังจากนี้เราก็สามารถที่จะกระโดดลงไปข้างล่างได้นะคะ โดยที่ไม่เจ็บเนาะ แต่ถ้าสมมติว่าบาเรียสีชมพูเนี่ยมันยังไม่หายอันนี้ เราโดดลงไปแล้วก็จะ ตุยเยวัตนาเบะไอโกะนะจ๊ะ สมมุติว่า เอ้า จะโดดแล้วแต่ไม่เอาดีกว่าแต่งตัวก่อน ก็แต่งได้นะจ๊ะ แต่งได้ตามสบายนะคะ แล้วก็ค่อยลงไปเนาะ อันนี้เดี๋ยวเราจะโดดลงไปให้ดูนะครับ ว่ามันไม่เจ็บเนาะ ดึงดึงอ่าไว้เกงในออก <laughs> เกงในออก โอเค ก็ ยินดีต้อนรับกันนะจ๊ะ ใครที่เข้ามาเล่นกันเนาะ ก็ขอให้สนุกการสมบทบาทจ้ะ ฝาก พี เค Town ไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน